Holger นะครับผมณเมื่อก่อนนะครับ scope มันไม่ใช่แบบนี้นะ sight dot ของมันจะเป็นแท่งแง่งๆเฉยๆนะครับคืออันนี้ผมจำได้เพราะผมเล่นบ่อยนะครับผมแกอีกปืนหนึ่งนะครับเอสวอลผมไม่รู้ว่าเอสวอลจะลงก่อนคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้จะลงก่อนแต่เอาเป็นว่ามันมีสองปืนที่เขาว่าว่ามันเปลี่ยนนะครับเอสวอลเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับว่ามันรูปร่างเป็นยังไงแต่เจ้าตัว Holger นะครับเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเลยครับมีอ่ามีเขากวางขึ้นมาเป็นสีฟ้านะฮะสองอันอยู่ข้างๆซึ่ง จะดีไหมเพราะตอนนี้เห็นคนใช้เยอะมากลองกันฮะ ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกมมีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับมาครับผม Nuketown ฮะได้เป็น Domination นะครับเปิดไว้สองโหมด Dominate กับ Hard Point เองนะครับผมโอ้ด่านค่อนข้างแคบนะเนี่ย ด่านสั้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับปกติผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นดักอะไรอยู่แล้วนะครับซึ่ง มาดูกันดีกว่าว่ามันจะไหวหรือเปล่านะ ฮึบฮึบเอ้ยโอ้ เอ๊บเออเรียบร้อยครับ โอ้โหเรียบร้อยกูแตก เหมือนฝั่งตรงข้ามจะมีคนเล่น Holger ด้วยฮะ อันนี้ก็ถือว่า วัดกันเลยวัดกันเลยวัดกันเลย รอครับ Holger เป็นอีกปืนหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยครับ ปืนไหนที่มันยก scope ช้าๆเนี่ย รอบไม่ชอบสุดๆเลย มาฮะ โอ้โห Holger ติ่มอ่ะ มาดิติ่มเจอติ่มไม่น้องวัดกันหน่อยเท่านั้นเนี่ย เองติ่มได้พี่ก็ติ่มได้มาดิน้อง มาดิครับ มีอีกไหมแล้วไง ไปไหนไม่รอดนี่เจาะทะลุสงคราม <laughs> มาครับนี่ไงปาดไปเลยครับ Holger บุกเลยครับผมไม่เล่นแอบอืม ดักกลางๆจุดอย่างเงี้ยพอกำลังดีนะครับ เล่นแอบมากไปไม่สนุกสำหรับผมนะ ไม่หนุกอะ อึ๊บ ไม่ออกครับเฝ้าจุดอย่างเดียวเฮ้ย โอเคข้างหลังเข้าเรียบร้อยครับลูกซอง เออโอ้โหแม่งเอ้ยมองไม่เห็นมันนอน ฮึบ ข้างหน้ายังไงเอ่ย สไลด์มาโรยโบะเข้าให้ครับ ไม่มีนะจังหวะนี้ ปาดชิวๆสบายสบายฮะอืม เรียบร้อยไป เอ๊บ อื้อหือเจาะทะลุหมอกอันนี้ อืมทะลุ ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ อันนี้คือตัวปืนมันมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า อ่าเรามาดูถึงแค่เรื่อง scope นะครับ เพราะว่าตัวปืนมันดีอยู่แล้วเอ๊ะเป็นปืนร้อยนัดที่เปลี่ยนกระสุนได้สะใจผมมากมันเปลี่ยนกระสุนไวมากนะครับแล้วมันมีร้อยนัดคือชอบสุดๆเลยอ่ะคือปกติแล้วพวกปืนที่มันมีร้อยนัดเนี่ยมันจะเปลี่ยนช้าแบบ ไม่รู้จะช้าไปไหนอ่ะเออแต่ปืนนี้คือแบบชึกชึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ โหด ดีนะครับ แต่สู้อูดโอไม่ได้นะครับผม อ่าฮะ เอ้ยเดี๋ยว เยอะหรอมาดิ ไปไหนอันนี้เขาพีชีพไปนะเขาถือมีดวิ่งไม่ถือปืน <laughs> งงอะ บางทีก็เจอศัตรูแปลกๆครับ เทิร์นออกมาไม่ถือปืนครับถือมีดเอ้ย อะไรครับชุดทองแล้วไงเออ เออเรียบร้อยครับ โอเคไม่โดน อยู่ไหนครับวิ่งรัดมาเลยโบ๊ะโอเคมีอีกตัวหนึ่งครับ โอ้โหมีมีเอ้า ผมยังไม่ใช้พวก score streak นะครับใช้เลยแล้วกัน อืม เรียบร้อยครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมกดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รอด ไอหมอนี่ ฟึบ มีคนใช้อ่า เออไอปืนกลออโต้อยู่ตรงจุดแต่เขากันไว้ทำไมวะเนี่ย เราดักตรงข้างอื่นก็ได้เนาะ วิ่งมาเด วิ่งมาเดลูกซองเทมผ้าลูกซอง ซ้ายมือมีครับ โฮเกอร์หรอนี่โฮเกอร์ไม่ต้องติ๋มเนาะโฮเกอร์วิ่งเลยอันนี้คือผมแต่งแบบโฮเกอร์แบบ ที่เขาแต่งกันทั่วไปนะครับไม่ได้แต่งขึ้น scope ไวแต่อย่างใดนะ ก็บุกได้นะครับมันบุกดีเหมือนกัน อะไรครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดหรอ หนึ่งหนึ่งเจ็ดในโหมดนี้มันไม่ดีนะต้องไปเล่นใน บี อาร์ เดี๋ยว ฮ่อโดนยึดไปแล้ว ไม่นะ แต่ว่าเราจะแพ้หรอเราไม่น่าแพ้นะแต้มเราได้อยู่นะ เฮ้ย อะไร ใครเขาไปยิงวะน่ะ ใครเขาไปให้ยิงวะเดี๋ยวเออ เออ เรียบร้อยครับ แต่ค่อนข้างห่างเราชนะสบายครับผมโอ้ โฮเกอร์ก็โอเคนะสำหรับ side dot ตัวนี้อะแต่ช่างมันไปต่อเกมสองเลยดีกว่าครับ
One hour later.
มาครับผมโอ้โห เออเอาเมื่อกี้ช็อตคืออะไรอ่ะอันนี้โทรศัพท์ผมหรือเปล่าหรือเป็นที่ด่าน มาครับ โฮเกอร์ ฉีดยาก่อนไม่ไหวไม่ไหวคือด่านนี้ไม่ต้องห่วงครับไม่รู้จุดเลยด่านนี้ถือว่า แปลกใหม่สำหรับผมมากผมไม่ค่อยได้เล่นนะเออ เฮ้ย มีนะอันนี้ได้ยินนะ จุดเจิดอะไรก็ไม่รู้เลยนะครับไม่แทบไม่เคยเล่นเลยครับ ด่านนี้ผมเล่นไม่ถึงสิบครั้งด้วยซ้ำมั้งในแรงค์อะนะครับเออปกติผมก็ไม่เล่นอยู่แล้วนี่หว่า เออหมดปกติ เอาว่าผมเล่นด่านนี้ไม่ถึงสิบครั้งอะ อะไรครับอันนี้เฝ้าอะไรผมรู้นะว่าคุณแอบมองแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ไม่มีนะครับ อ๋อจุดมันอยู่ตรงกลางแล้วมันลงข้างล่างไม่ได้ด้วยใช่ไหมนี่ ขออนุญาตดูหลังก่อนเลยเอ้ย อะไรอ่ะ มาครับ ชวบ ชวบแวบบูบข้างหน้าโบะเข้าไปหนึ่ง ข้างหลังเหรอ ฝั่งไหนมันได้ยินนะน้องพี่มีหูนะครับ ไม่ใช่ปลาไหลนะ ข้างบนนะครับแต่ว่ามันยิงทะลุได้ไหม ช่างมันแล้วกัน ข้างหน้า อ๋อฮะตอนนี้เพื่อนเรายึดอยู่ครับ ผมดักโอ้ ไม่นะ ดักช่วยเพื่อนก่อน สวยโบะเข้าไปดีช่วยเพื่อนโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมไม่ได้แม่งเอ้ยพอมันฉีดยามันซูมไม่ได้ มาใหม่ดิ ชอบเจอจังหวะฉีดยาหงุดหงิดโคตรโอ้จังหวะนี้พลาด มาสิจ๊ะ มาหรือเปล่ามันถือวิ่งมือเดียวยังไงวะเนี่ยคือปืน Holger มันดูหนักมากเลยนะแต่ตัวละครมันถือวิ่งมือเดียวแบบชิวๆเลย <laughs> เอ้ยไม่หนักเหรอ มาครับ ตัวละครเราแข็งแรงครับดู Holger กระบอกเบลเลอร์แม่งวิ่งถือมือเดียวโอ้โหแล้วความเร็วไม่ตกเลยนะอันนี้ ไปแข่งโอลิมปิกไหมเลิกยิงปืนเถอะถ้าจะเก่งขนาดนี้นะ ไปแข่งโอลิมปิกดีกว่า โอ้โหเรียบร้อยกูแตก เฮ้ย ยิงใครยิงเพื่อนเราหรอขอคืนละกันนะ What มาเด จังหวะนี้โบตานี้ค่อนข้างจะลำบากครับผมว่าผมเดาไว้เลยว่าแพ้ ผมเดาไว้ว่าแพ้แล้วกันนะตานี้เพราะว่าอัตราการเข้าจุดของเรานี่น้อยนิดซะเหลือเกิน แต่ว่าพอยิงได้อยู่ ผมพอยิงได้อยู่นิดหน่อยนะครับ เฮ้ยมันคือ มา มาเลย โอโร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  ซุป อะไรเขาถือมีดมาถือหมัดอะไรมาวะนะ เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาเลยข้างบนสวย ใช้ยาครับ อาจ้าชวับ ไม่มีชวับเดี๋ยว what โอ้โหคือหลักๆอ่ะผมไม่รู้ด่านผมไม่รู้ต้องไปดักตรงไหนอ่ะคือปกติเล่นเนี่ยมันต้องดักรู้จุดรู้มุมแต่นี่คือไม่รู้เลยครับวิ่งแบบ วิ่งเป็นตลาดเลย โอ้โหอันนี้เร็วนะอันนี้เร็วนะโอ้ โอ้นี้ก่อนนี้ก่อน โอเคเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แต่เอาตรงๆไหมผมว่ามันก็มองง่ายขึ้นนะสำหรับสโคป <laughs> เราเพิ่งเข้าเรื่อง scope ใช่ไหมเอาเป็นว่าผมคิดว่ามันก็มองง่ายขึ้นนะ แต่ถามว่ามันมันมันน่าเล่นขึ้นไหมมันอยู่ที่ตัวปืนแล้วครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้ว scope เก่าของมันก็ไม่ได้น่าเกลียด มันก็ side dot ของมันก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับผมว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่พอทำมาใหม่โอเคมันดีขึ้นแต่ช่วยทำให้ตัวปืนดีขึ้นด้วยหรือไม่ก็ไป nerf ไปตัวปืนที่มันดีๆอยู่แล้วอืม Holger สามนัดก็ได้นะแต่ว่ายังไงก็สู้ ยู เอส ไนน์ ต่อให้ Holger สามนัดก็สู้ ยู เอส ไนน์ ไม่ได้ครับเพราะว่าเรื่องของ movement เอยเรื่องของการขึ้น scope เอยเรื่องของต่างๆนะผมว่าสู้ ยู เอส ไนน์ ไม่ได้นะครับผม อืมขึ้น scope ก็แพ้แล้วโยกนี่ก็แพ้แล้วนะครับเจอ ยู เอส ไนน์ โยกใส่จบเลยขึ้น scope ใส่จบเลยนะครับ โอ้โหเรียบร้อยฮะ โดนแต่ ulti อะ หลักๆครับผมโดนแต่ ulti อย่างนั้นเลยอะ แม่งเปิด ulti สวนใส่โหดมาก มาเด้ เพื่อนผมเข้ามาเอ้ยแม่งเอ้ย น่าจะน่าจะไก่แพ้ผมว่านะ อีกไม่นานนี่แหละดูจากแต้มแล้ว โอ้โหโอ้โหไม่แม่งตายสักตัว โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผม แพ้ฮะไม่แปลกใจเลยนะครับผมก็ Holger ลองเล่นได้นะครับมันก็สวยถามว่าน่าซื้อไหม Holger เป็นปืนแดงที่ผมแนะนำว่าเออควรมีเหมือนกันนะถ้าไม่มี skin ดีๆถ้ามีอยากได้ skin ไว้ใช้สำหรับ Holger นะดีๆ skin แดงก็โอเคนะครับถ้าไม่มี skin อื่นที่มันดีเนาะก็ผมว่าอันนี้ดีที่สุดแล้วสำหรับ Holger ถ้าใครอยากจะเล่นนะก็ตามนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักนะจุบุจุบุ